เห็นอยากเป็นพยานหลักฐานอยากชอบค้น ว่าในนี้มันมีอะไรต้องมาเปิดให้แตกนี่แหละ ค้นโน่นค้นนี่ตลอดอย่าตีลูก ทำถ้วยแตกอย่าตี ถ้าถ้วยแตกซื้อได้ไหมคะ แล้วลูกแตกไปแล้วไปเอาที่ไหน แล้วทำลูกเนี่ยมันง่ายหรือยาก ทำลูกเนี่ยง่ายหรือยาก ฮะ ยาก ยากอย่าตีลูกเลยไหม ถ้วยแตกเนี่ยไปซื้อได้สวิชามีขายเยอะ แต่ลูกแตกอยากจะเรียนถามไปซื้อที่ไหนคะ
หาซื้อไม่ได้
ฮะ
หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ อาตมาอยู่วัดมานานไม่ทราบไม่ซาบอ รู้จักซาบอไหม ก็ทอรอสระอาตัวบอ